สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอยลงไปหลายคลิปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีทั้งลาวทั้งน้อยเนาะมื้อนี้เนาะแต่ฮานอยจะไม่มีวันหยุดราชการ ผู้ใดสายขยันไปฮานอยนำกันเนาะค่ะเนาะเมื่อวานของเลข น้องสำลีเข้าสามตัวโตดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ถ้าผู้ใดสิไปเตรียมตัวแคปหน้าจอ ว่าน้องสำลีจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหมยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เฮาเบิ่งตัวเลขแนวทางของฮานอยแล้วก็ต่อด้วยลาวเด้อค่ะมื้อนี้เนาะเอาจุๆไปเลยเนาะอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะชอบก็จัดบ่ชอบก็ผ่านพ่อแม่พี่น้อง ไปเราไปดูตัวเลขแนวทางของเซียนเซียนกันเลยค่ะว่าจะถูกใจ เอฟ ซี ไหมจะเข้าจะปังอีกหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นของน้องสำลี ฮานอยเมื่อวานของน้องสำลีแตกสามตัวเด้อค่ะ แตกสามตัวตดรอบ กาชาดเนาะ แล้วก็เข้าสองตัวบนแบบไม่ต้องกลับ อ่ะถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับมื้อนี้จับตามองเนาะ แล้วก็ต่อด้วยรอบปกติเด้อค่ะ ศูนย์สามสามศูนย์เนาะเข้าไปสองรอบนะคะเมื่อวานเนาะแตกสามตัวตดพ่อแม่พี่น้องรอบกาชาดเนาะ อ่ะวันนี้ถ้าใครจะตามของน้องสำลี น้องสำลีให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย ห้ากับสี่นะคะสองตัวเก้าหางสองตัวแปดหางมือนี่พอพนไหนมาหน่อยก็เก่าเนาะค่ะเนาะ ศูนย์สี่ ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าแปดสี่หก สี่สาม แปดหกแล้วก็ห้าห้าสามตัวสามหางเจ็ดศูนย์สี่สองห้าสี่เก้าห้าหนึ่งเด้อค่ะ สองตัวเน้นห้าหาง ศูนย์สี่ห้าสี่ห้าหนึ่งห้าแปด สี่หกเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของน้องสำลีเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณน้องสำลีเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มาไปสองรอบ ไปรอบปกติแล้วก็รอบกาชาดเนาะรอบกาชาดเข้าไปที่สองสามตรงๆตัวเน้นตัวจอแล้วก็รอบปกติเข้าไปที่ศูนย์สามตรงๆเมื่อนี้ถ้าผู้ใดจะตามของเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอย หนึ่งกับสาม สองตัวสี่หางหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สามเจ็ด สามแปด เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่ง สามสาม สามตัวสามหางก็จะมีหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามแปด หนึ่งหนึ่งสามเด้อค่ะ สองตัวเน้นสามหางหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สามเจ็ดเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สามตัวเน้นหางเดียวหนึ่งสามเจ็ดอ่ะแคปหน้าจอถ้าผู้ใดติดตามของเลขมีที่มาเนาะสี่หางเน้นๆพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของ เป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มก็ถือว่าเยี่ยมยอดคือกันเนาะ ไปรอบสามัคคี ศูนย์สองสองศูนย์ แล้วก็รอบกาชาดสามสองสองสาม มื้อนี้ถ้าผู้ใดจะตามของเซียนหนุ่มให้มา เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย สี่หก สี่กับหกเนาะ สองตัวสี่หาง สี่หนึ่ง สี่สอง หกหนึ่ง หกสอง เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่ หกหก สามตัวสี่ สามตัวสามหาง สี่หกหนึ่ง สี่หกสอง สี่สี่หกเด้อค่ะ สี่สี่หกนะคะ แล้วก็สามเอ่อสองตัวเน้นทุกหางเด้อพ่อแม่พี่น้อง สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หกหนึ่ง หกสี่ หกสองเนาะ โอ้ยเว้าไปได้กันยังสิพันกันอยู่ลิ้น สามตัวเน้นหางเดียวพ่อแม่พี่น้อง สี่ หกหนึ่ง อ่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ของเซียนหนุ่มเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณได้ไปรอบสามัคคีเนาะค่ะ ไปหนึ่งรอบ อ่ะสำหรับคนทุนหน่อยไปห้าน้อยกันก่อนเฮา ถือว่าให้หน่อยหางมากพ่อแม่พี่น้อง ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยศูนย์กับสอง สองตัวสี่หาง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สองแปด สองเก้า เบิ้ลก็จะเป็นสองสอง ศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหาง ศูนย์สองแปด ศูนย์สองเก้า ศูนย์ศูนย์สองเด้อค่ะ สาม สองตัวเน้นสามหาง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สอง สองแปดนะคะ สามตัวเน้นหางเดียว สองศูนย์แปดเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของลับนางฟ้านะคะ เลขลับนางฟ้าก็ได้ไปรอบสามัคคี จะหายากแน่บ่น้อรอบสามัคคี แต่ว่าเห็นในกลุ่มอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าในกลุ่มมีอะ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยเจ็ดกับเก้าสองตัวหกหาง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสี่หางก็จะมี เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสามเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อค่ะ สองตัวเน้นสี่หางเจ็ดสองเจ็ดสามเก้าหนึ่งเก้าสอง สามตัวเน้นหางเดียวเจ็ด เก้าหนึ่งเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชคเนาะ แมวน้อยนำโชค ก็ได้ไป หนึ่งรอบรอบปกติเนาะ เข้าไปที่ศูนย์สามสามศูนย์เขาตัวเน้นตัวจอพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคเนาะ แมวน้อยนำโชคให้มารูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยแปดกับศูนย์ศูนย์กับแปดสองตัว สี่หาง ศูนย์เก้าศูนย์สองแปดหนึ่งแปดสาม สองตัวเน้นสามหางศูนย์เก้าแปดหนึ่งแปดสามเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคเนาะ ถือว่าเขาดีเด้อนี่ของแมวน้อยนำโชคจับตามองเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ต่อไปเป็นของชอเชษใจของชอเชษใจต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะบัวผ่านเนาะเมื่อวานเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ชอเชษใจให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอย หกกับแปดสองตัวสี่หางหกหนึ่งหกสองแปดหนึ่งแปดสองเบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหางหกแปดหนึ่งหกแปดสองหกหกแปดเด้อค่ะ สองตัวเน้นสองหาง หกหนึ่ง แปดสอง สามตัวเน้นหางเดียวหกแปดหนึ่งเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกพิกเด้อค่ะ ของล็อกพิกก็ไม่ผ่านเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ ล็อกพิกให้มาวันนี้รูดอย่าลืมว่าเล่าพัฒนาเพิ่นแตกสามตัวตรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ล็อกกิ๊กให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย สี่กับหกสองตัวหกหางสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า หกเจ็ดหกแปดหกเก้า เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสี่หางก็จะมีสี่หกเจ็ด สี่หกแปดสี่หกเก้าสี่หกหกเด้อค่ะ สองตัวเน้นสี่หาง สี่เจ็ดสี่เก้าหกเจ็ด หกแปด สามตัวเน้นหางเดียวสี่หกเจ็ดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขหลอกจิกเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของมาดามของมาดามกับบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ ของมาดามก็ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ มื้อนี้ออกสายแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยากหลายแนวเอา ของมาดามวันนี้ให้รูดสี่นอยถึงห้านอยแปดกับศูนย์สองตัวหกหาง โอ้สองตัวสี่หางแปดสามแปดสี่ศูนย์สามศูนย์สี่เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสี่หางก็จะมีสามตัวสามหาง แปดศูนย์สามแปดศูนย์สี่แปดแปดศูนย์แล้วค่ะสองตัวเน้นสองหางแปดสี่ศูนย์สามสามตัวเน้นหางเดียวแปด ศูนย์สามเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของมาดามเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ